เสร็จแล้วแกงปลี นี่น่ากินไหมคะ ตอแหล กินหญ้าเหรอลูก หืม กินหญ้าเหรอ ไหน หันมามองกล้องหน่อย <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พาเข้าสวนตอนเช้าที่หลังฝนตกเมื่อคืนนะคะ ไม่ม้วนไม่ม้วนสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ <laughs> ก็มีหยางค่ะหยางด้วยกินหญ้า ออกมากินหญ้ากัน <laughs> เดี๋ยววันนี้พาไปตัดกล้วยค่ะ ตัดปลีกล้วยพูดผิด <laughs> ออกไปสวนข้างบ้านกันค่ะ วันนี้เราจะมาเอาปลีค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ลูกเล็กมากเลยมี3หวีเอง โอ้โหต้นเทียนขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะเพราะว่าเอาต้นที่แก่มาทิ้ง เรามาดูกล้วยของเราเป็นยังไง นี่ เครือใหญ่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเก็บปลีกันค่ะ หักเลยค่ะ นี่ ได้แล้ว ยางหยดใส่หน้าค่ะ นี่ยางหยดใช่ไหมคะเอาถูก็ดินอย่างนี้ วางไว้ก่อน เดี๋ยวคิดเมนูก่อนค่ะเรามีชะอม มีใบชะพลูค่ะใบชะพลูเราก็มีแล้ว หรือเราจะทำแกงปลีดีแกงปีแบบภาคเหนือค่ะ นี่ ชะอมเรากำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ ได้นะคะแกงปลี ใส่หมูสามชั้นแล้วกันเพราะว่าไม่มีกระดูกหมูค่ะ ดอกไม้บานสะพรั่งค่ะได้ฝนเมื่อคืน อันนี้เป็นต้นมะนาว มะนาวของลุงข้างบ้านนะคะ ถ้ามันย้อยมาบ้านเราเนี่ยเราเก็บได้ไหม เห็นไหมคะลูก เนี่ยมะรุม มะรุม มะรุมบ้านลุงนะคะไม่ใช่ของเราของเราปลูกไม่ออกดอก ผักเสี้ยน พอเราจะทำกับข้าวใช่ไหมคะ เราก็หาวัตถุดิบในสวนเรานี่แหละ ได้แล้วชะอมกับใบชะพลู มะเขือเทศในตู้เย็นเราก็มีแล้ว แกงปลีกินกันดีกว่าค่ะ นี่ได้มาแล้วค่ะ ใบชะพลูกับชะอม ดามดมดูสิ กินแปลกๆไหมฮะ กินแปลกๆเนาะ <laughs> แค่นี้ก็พอแกงแล้วค่ะ เดี๋ยวล้างให้สะอาดสะอาดค่ะ หัวปลีปอกเปลือกออกมา เหลือหัวแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวไปใส่ผักอย่างอื่นเยอะๆเอา เดี๋ยวแช่น้ำนะคะ กันดำ บีบมะนาวลงไป ใช้ปลาร้าปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเอาไปสับกัน ชิ้นเดียวก็พอค่ะ ตำเครื่องแกงกันค่ะ นี่มีพริก หอมแดง กระเทียม เกลือ มีถั่วเน่าด้วยค่ะ ปิ้งมาแล้ว กับเกลือ เดี๋ยวโขลกพริกกับเกลือให้แหลกก่อน ใส่ถั่วเน่าค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดง ใส่เยอะๆค่ะ แหลกประมาณนี้นะคะ ก็ใส่กะปิ เพราะว่าน้ำในหัวหอมเริ่มออกใช่ไหมคะ ก็ใส่กะปิลงไปเขาจะได้ฝืดหน่อย ทิ้งพ่อบ้านไว้หน้าบ้านค่ะ ตัวเองมาทำอันนี้ นี่เป็นเมนูโปรดของพ่อบ้านเลยนะคะ เราก็หลงไหลในอาหารเหนือเหมือนกันค่ะ ชอบค่ะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปเที่ยวภาคเหนือ แล้วก็ติดใจอาหารเหนือ เวลาเจอคนเหนือก็จะถามสูตรมาค่ะ วันนี้เอามาทำให้ดู นี่ปลาร้าสับ ดูเหมือนจะเยอะไปหรือเปล่า ใส่แค่ช้อนเดียวก็พอค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นไว้ พอดีปลาร้าเขาชิ้นใหญ่ แค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าใส่ทั้งเกลือถั่วเน่าแล้วก็กะปิ แหลกประมาณนี้ค่ะ ตักใส่ถ้วยก่อน ลืมกดถ่ายตอนผัดน้ำพริกกับน้ำมันค่ะ เราไม่ได้ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าหมูว่าสุกแล้วเป็นหมูไหว้ค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่หมูเลยค่ะ เอ้ย เดี๋ยวกระเด็นใส่ต้องค่อยๆ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำพริกแกงค่ะเขาซึมเข้าเนื้อหมูจะได้มีรสชาติ ดูหัวปลีของเรานะคะ ได้ถ้วยเดียว นี่ หมูชิ้นใหญ่มากค่ะ ชิมดูก่อน ยังอ่อนเค็มนะคะ ปรุงตอนนี้เลย เดี๋ยวใส่ผักไป ผักจะได้ไม่สลดนี่ค่ะ ใส่น้ำปลา เอาปลีใส่เลยค่ะ เปิดไฟแรงๆ ปลีจะได้ไม่ดำ กด ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ อุ้ยกระเด็น ชิมอีกที อร่อยแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปเลย รีบจะไปดูพ่อบ้าน คนหน่อย ปลีน้อยก็เราก็ใส่ผักอย่างอื่นเยอะหน่อย ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวผักจะเหี่ยวเกินไป เสร็จแล้วแกงปลี แต่ปลีไปไหน น่ากินไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ